นายกแถลงนโยบายรัฐบาลย้ำทำให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี นายกแถลงนโยบายรัฐบาลแจง10 นโยบายเร่งด่วนเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตแต่ยังไม่มีการลงรายละเอียดย้ำทำให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี วันนี้ 12 กันยายน 67 การประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อแถลงนโยบายของรัฐบาลตามรัฐธรรมนูญมาตรา 162 มีนายวันมูหะมัดนอมทาประธานรัฐสภาทำหน้าที่ประธานการประชุมโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาโดยใช้เวลานานกว่า1 ชั่วโมงว่าคณะรัฐมนตรีขอแถลงนโยบายต่อรัฐสภาให้ทราบถึงเจตนารมณ์ยุทธศาสตร์และนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งมั่นจะสร้างความสามัคคีปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทยและจะนำไปสู่ความร่วมมือกันในการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองการปกครองของประเทศให้ก้าวหน้าเพื่อประโยชน์สุขของชาวไทยทุกคน นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าประเด็นความท้าทายที่ประเทศไทยต้องเผชิญว่าประเทศไทยเผชิญความท้าทายอยู่หลายประการโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจที่โตน้อยกว่าศักยภาพจริงปัญหาหนี้สินเรื้อรังปัญหาความเหลื่อมล้ำที่รุนแรงขึ้นปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาสังคมและการเมืองทั้งหมดนี้รัฐบาลพร้อมจะประสานพลังกับทุกภาคส่วนเปลี่ยนความท้าทายให้กลายเป็นความหวังโอกาสและความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคมของคนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมรัฐบาลพร้อมเสริมศักยภาพสร้างโอกาสให้ประชาชนทั้งบทบาทและสิทธิเพื่อพลิกฟื้นประเทศจากปัญหาที่รุมเร้าและนำพาให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงนายกรัฐมนตรีได้ยกความท้าทายโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจที่โตน้อยกว่าศักยภาพจริงปัญหาหนี้สินเรื้อรังปัญหาความเหลื่อมล้ำที่รุนแรงขึ้นปัญหาสิ่งแวดล้อมและสังคมและการเมืองทั้งหมดนี้คือความท้าทายที่รัฐบาลพร้อมจะประสานพลังกับทุกภาคส่วนเปลี่ยนความท้าทายให้กลายเป็นความหวังโอกาสและความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคมของคนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายสำคัญเร่งด่วนเพื่อการเดินหน้าบริหารประเทศ 10 ข้อที่จะดำเนินการทันที ดังนี้ 1. ผลักดันให้เกิดการปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบ 2. ดูแลและส่งเสริมพร้อมกับปกป้องผลประโยชน์ของผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะ SME 3. เร่งออกมาตรการเพื่อลดราคาค่าพลังงานและสาธารณูปโภคอัตราค่าโดยสารร่วมรองรับนโยบายราคาเดียวตลอดสาย 4. สร้างรายได้ใหม่ของรัฐด้วยการนำเศรษฐกิจนอกระบบภาษี Informal Economy และเศรษฐกิจใต้ดิน Underground Economy เข้าสู่ระบบภาษีและนำไปจัดสรรสวัสดิการด้านการศึกษาอุดหนุนค่าใช้จ่ายพื้นฐานของประชาชน และอื่นๆ 5. เร่งกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างความเชื่อมั่นและกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยควบคู่กับการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายและเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางเป็นลำดับแรกผลักดันดิจิทัลวอลเล็ต Digital Wallet ซึ่งเป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลและพัฒนาศูนย์ข้อมูลภาครัฐ 6. ยกระดับการทำเกษตรแบบดั้งเดิมให้เป็นเกษตรทันสมัยภายใต้แนวคิดตลาดน้ำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ฟื้นนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลก 7. ส่งเสริมการท่องเที่ยวสานต่อการปรับโครงสร้างการตรวจลงตราทั้งหมดของประเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ขอวีซ่า วีซ่าฟรี นำเทศกาลระดับโลกมาจัดในประเทศ ดึงดูดนักท่องเที่ยวกระจายรายได้ 8. แก้ปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดและครบวงจร 9. เร่งแก้ปัญหาอาชญากรรม อาชญากรรมออนไลน์มิจฉาชีพ และอาชญากรรมข้ามชาติเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนเพิ่มประสิทธิภาพการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และ 10. รัฐบาลจะส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ และจัดสวัสดิการสังคมให้สอดคล้องกับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปสร้างความเท่าเทียมทางโอกาสและเศรษฐกิจให้แก่คนทุกกลุ่ม เป็นต้น นายกรัฐมนตรีกล่าวต่อว่านโยบายรัฐบาลซึ่งเป็นแผนระยะยาวเพื่อการวางรากฐานและฟื้นโอกาสให้กับประเทศอาทิยานยนต์แห่งอนาคตดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศให้มาตั้งฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์และส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ เศรษฐกิจอุตสาหกรรมดิจิทัลดึงดูดต่างชาติเพื่อตั้ง Data Center โรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์และวางรากฐานการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI การสนับสนุนระบบเศรษฐกิจสีเขียว ศูนย์กลางการเงินระดับโลก ขยายเศรษฐกิจสุขภาพและการแพทย์ ระบบสาธารณูปโภคคุณภาพ พัฒนาด้านวิจัยและนวัตกรรมของประเทศ การสร้างศูนย์กลางและระบบคมนาคม Logistic Hub ผ่านโครงสร้างคมนาคมขนาดใหญ่และขับเคลื่อนโครงการแลนบริดจ์การแก้ปัญหาที่ดินทำกินด้วย One Map จัดการคลื่นความถี่และสิทธิ์ในวงโคจรดาวเทียมเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และปรับโครงสร้างภาษีครั้งใหญ่ เพื่อนำไปสู่การทำ Negative Income Tax ที่ผู้มีรายได้น้อยจะได้รับเงินภาษีคืนเป็นขั้นบันได ตามเกณฑ์ที่กำหนด นอกจากนี้ยังมีแผนนโยบายเพื่อฟื้นโอกาสประเทศอาทิส่งเสริมการเกิดและเติบโตของเด็กอย่างมีคุณภาพ Workforce ยกระดับทักษะปลดล็อกศักยภาพไทย 30 บาทรักษาทุกที่และการฉีดวัคซีนปากมดลูก ส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศ การเร่งทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนให้เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น การฟื้นฟูหลักนิติธรรมและความโปร่งใส การปฏิรูประบบราชการและกองทัพลดขนาดเพิ่มประสิทธิภาพเปลี่ยนผ่านราชการไทยสู่ digital government การยกระดับการบริการภาครัฐให้ตอบสนองความต้องการของประชาชนเปลี่ยนรัฐปกครองเป็นรัฐสนับสนุน ลดกฎหมายและขั้นตอนที่ไม่จำเป็น ในด้านสิ่งแวดล้อมมุ่งแก้ PM 2.5 ฟื้นฟูธรรมชาติอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ และรักษาสมดุลของระบบนิเวศท้องถิ่น ฟื้นบริหารจัดการน้ำทั้งระบบแก้น้ำท่วมน้ำแล้งรวมถึงนำประเทศไทยไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน Carbon Neutrality เพื่อให้ประเทศไทยเป็นผู้นำของอาเซียนในด้านการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ ส่วนด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะไม่เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งรวมถึงสานต่อการทูตพาณิชย์เชิงรุกแก้ไขปัญหาที่ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศทั้งระบบทวิภาคี bilateral และพหุภาคี multilateral และเร่งเจรจาเขตการค้าเสรีหรือ FTA กับประเทศคู่ค้าสำคัญ และเตรียมเข้าเป็นสมาชิก OECD เป็นต้น นายกรัฐมนตรีกล่าวอีกว่ารัฐบาลจะพิทักษ์รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติพระราชกรณียกิจและดำเนินงานตามแนวพระราชดำริรวมทั้งส่งเสริมสิมสถาบันศาสนาให้เป็นกลไกในการสร้างคุณธรรมและจริยธรรมในการดำเนินชีวิตตลอดจนดูแลให้มีการปฏิบัติตามและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดและจริงจังโดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินรวมถึงการป้องกันและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในนามนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนในนามรัฐบาลดิฉันขอให้ความมั่นใจกับรัฐสภาแห่งนี้ว่าจะตั้งใจบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งพร้อมทั้งประสานพลังจากทุกภาคส่วนจากทุกช่วงวัยจากทุกความเชี่ยวชาญขับเคลื่อนนโยบายที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเพื่อตอบสนองสถานการณ์ปัจจุบันให้สำเร็จพัฒนาเศรษฐกิจสังคมการเมืองของประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าเพื่อสร้างโอกาสอย่างเท่าเทียมทำให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเพื่อนำพาความภาคภูมิใจกลับมาสู่คนไทยและประเทศไทยเพื่อสร้างความหวังและอนาคตที่ดีกว่าให้ประเทศไทยจากวันนี้ไปถึงอนาคตทั้งนี้นายกใช้น้ำเสียงที่ราบเรียบในการแถลงนโยบายและอ่านตามคำแถลงทุกตัวอักษรนอกจากนี้ยังได้หยุดดื่มน้ำเป็นระยะและเป็นที่น่าสังเกตว่าระหว่างการแถลงนโยบายของนางสาวแพทองธารมีการพูดถึงการเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตกระตุ้นเศรษฐกิจโดยพุ่งเป้าไปที่กลุ่มเปราะบางเป็นอันดับแรกแต่ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องการแจกเงินและสุดท้ายนายกรัฐมนตรีได้ย้ำคำเดิมที่เคยหาเสียงไว้ว่าจะทำให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแม้คำนี้จะเป็นคำที่โลกโซเชียลมีเดียหยิบมาล้อเลียนเสมอก็ตามในนามนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนในนามรัฐบาลดิฉันขอให้ความมั่นใจกับรัฐสภาแห่งนี้ว่าจะตั้งใจบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งพร้อมทั้งประสานพลังจากทุกภาคส่วนจากทุกช่วงวัยจากทุกความเชี่ยวชาญขับเคลื่อนนโยบายที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเพื่อตอบสนองสถานการณ์ปัจจุบันให้สำเร็จพัฒนาเศรษฐกิจสังคมการเมืองของประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าเพื่อสร้างโอกาสอย่างเท่าเทียมทำให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเพื่อนำพาความภาคภูมิใจกลับมาสู่คนไทยและประเทศไทยเพื่อสร้างความหวังและอนาคตที่ดีกว่าให้ประเทศไทยจากวันนี้ไปถึงอนาคตทั้งนี้นายกใช้น้ำเสียงที่ราบเรียบในการแถลงนโยบายและอ่านตามคำแถลงทุกตัวอักษรนอกจากนี้ยังได้หยุดดื่มน้ำเป็นระยะและเป็นที่น่าสังเกตว่าระหว่างการแถลงนโยบายของนางสาวแพทองธารมีการพูดถึงการเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตกระตุ้นเศรษฐกิจโดยพุ่งเป้าไปที่กลุ่มเปราะบางเป็นอันดับแรกแต่ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องการแจกเงินและสุดท้ายนายกรัฐมนตรีได้ย้ำคำเดิมที่เคยหาเสียงไว้ว่าจะทำให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแม้คำนี้จะเป็นคำที่โลกโซเชียลมีเดียหยิบมาล้อเลียนเสมอก็ตาม